อ่าก็สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าติดตามทาง YouTube ของข้าพเจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งสวนมันเนาะอันนี้เป็นสวนมันที่ข้าพเจ้าอ่ามันมันเหลือเนาะจากหลังจากที่ว่าปลูกอยู่ทางเมืองสนามไชเนาะบัดนี้มันเหลือข้าพเจ้าก็เลยมาปลูกไว้ข้างเรือนนี้อืมเนาะโอ้โอ้โอ้ปลูกไว้ข้างเรือนนี่น้อยหนึ่งเนาะว่ามันสิได้เก็บได้กู้บ่มันสิลงหัวบ่ซั้นเนาะโอ้มีแต่ห้อยอันนั้น มีแต่อ้อนกนกนกบินออกไปเมื่อกี้นี่ โอ้ มันนอนอยู่นี่ มีแต่ห้อยหนูกัดเหงามัน โอ้ย มีแต่ห้อยหนูขวัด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 กินหัวมัน สิเหลือพอได้เก็บได้กู้อยู่บ่เป็นแนวนี้เนาะ โอ้ยหนูกินหลายหลายเว้ย โอ้ แต่ว่าอยู่มันก็อยู่ไกลทางถนนเนาะ เสียงรถก็ดังสนั่นหวั่นไหวเออเสียงรบกวนหลายพี่น้องเอ้ย มามาเบิ่งอันใบมันก็เริ่มเหลืองแหน่แล้วเดะเนาะใบมันนี่เนาะ มันสิได้เก็บแถวนี้บ่อยากงามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่างัวเข้าดุทางนี้งัวเข้ามากัดมากินจักงัวจักแบ้หลายเทื่อละเข้ามากินแล้วก็มันก็เฮ็ดให้มันบ่อยากสูงบ่อยากใหญ่มันถูกงัวกัดหลายเทื่อละเออเนาะอืมนี่มาเบิ่งแถวนี้โอ้เนาะเป็นตาสิได้ขวัดหัวนำเขาอยู่บ่นี่เนาะมันก็ใบก็เริ่มเหลืองหลาเข้ามาแหน่แล้วเด้ ปกติแล้วก็พู้นแหละเดือนหนึ่งเดือนสองพู้นแหละจั่งสิเก็บกู้เพิ่นเขาว่าก็พอสิได้ค่าน้ำค่าในได้ค่าเบี้ยอยู่บ่จักจอก <laughs> โอ้นี่อืมมันก็เหงามันก็ใหญ่อยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะใบมันก็เหลืองๆเออมันก็คือสิพอได้อยู่จักเล็กจักน้อยซั้นดอกว่าเนาะติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ